กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงที่2รายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยคำถามเต็มไปหมดเลย
ค่ะ เยอะแยะมาก
list มาเยอะมากเลยค่ะถามน้องมิ้นน่าจะไม่ได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะมานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะแพทย์หญิงปิยมาศ
ค่ะ
กาญจนหัตถกิจค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอติ๊กค่
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่ขนคำถามมาเพียบหลายๆคำถามเป็นคำถามที่นู่นน้องของเราเขียนมาถามเอง
อยากรู้ไงอยากรู้เยอะ
สงสัยมาก น้องเขาอายุยังน้อยคุณหมอเขายังเจอปัญหาไม่ค่อยเยอะค่ะ
ค่ะ อืม
หมอต้องถามคุณหมอค่ะว่าคุณหมอเจอคนไข้เยอะมากเรื่องผิวหนังนะถามกันตรงๆเลยว่าฝ้ากระเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ไหมคะของสาวไทย
อืม
อืม เจอเยอะมากเหมือนกันอย่างที่มดบอกนะ
อืม
อืม
คะเจออยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่เจอบ่อยแล้วก็รักษากันนานโดยเฉพาะฝ้า
อืม
นะคะ อืม
เรียกว่าฝ้าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
รักษากันนานมากคราวนี้มีคำถามต่อค่ะคุณหมอคะน้องเขาแอบถาม เมื่อกี้น้องเขาแอบเดินถามมาคุณหมอฝ้ากระไฝ
ค่ะ
จุดด่างดำ
อันนี้รู้ไงอันนี้รู้
ต่างกันยังไงคะมันเราไม่รู้ว่าบางทีเราเห็นเป็นจุดดำปุ๊บเราคิดว่า เป็นจุดดำเฉยๆไปหาหมอมาบอก
อืม
เออ
เป็นกระ
อืมนะคะอย่างกระที่เมื่อกี้มดบอกเนี่ยมันก็คือเป็นเราจะเห็นเป็นจุดสีน้ำตาล เป็นจุดสีน้ำตาลนะคะขนาดเขาก็ไม่เกินครึ่งเซนหรอก
อ๋อเป็นสีน้ำตาล ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ อาจจะมีได้ทั้งสองข้างบนใบหน้าก็ได้หรือ
อืม
อืม
ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือบน
อืม
บริเวณไหนบนใบหน้าก็ได้
ก็ได้
นะคะจะเป็นจุดสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะนะส่วนฝ้าเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเป็นปืดเป็น
เป็นแผ่น
พื้นที่มีพื้นที่นิดนึงนะคะส่วนใหญ่จะขึ้นเขาเรียกว่าสองข้าง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าขึ้นแก้มซ้ายอาจจะขึ้นแก้มขวาด้วยนะคะหรือว่าจะมีหน้าผากจมูก
อืม อืม หน้าผากเป็นด้วยเหรออ๋อ
นะคะอ๋อมีนะคะบริเวณหนวดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางคนก็
ค่ะ
อืม
มีที่คางคือขึ้นได้หมดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยลักษณะของฝ้าเนี่ยจะเป็นแผ่นเป็นปืดนะคะแล้วก็เป็นลักษณะสีน้ำตาลอ่อนจนถึงน้ำตาลเข้มได้
อืม
นะคะนะ
ค่ะ
ก็นี่คือความแตกต่างของตัวฝ้าและกระ
ค่ะ
นะคะ
จุดด่างดำเหรอคะ
ทีนี้จุดด่างดำเนี่ยบางทีเป็นจุดดำเช่นดำจากสิว
อ๋อ
ดำ
อื
วัยรุ่นจะมี
จากสิวอย่างเงี้ยหรือเป็น
ม
เยอะอืม
ยุงกัดมาแล้วดำ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยตัวสีมันจะต่างกัน
อืม อืม
อันนี้จะเป็นค่อนข้างออกไปทางสีค่อนข้างดำหรือเทา
แล้วมันก็จะหายเองได้ง่ายด้วยถูกอ๋อ
ๆมันหายเองได้หายเองได้แต่กระกับฝ้าเนี่ยมันไม่ได้หายเอง
ค่อนข้างยากเนาะ
พอเป็นแล้วก็อาจจะต้องใช้ลงไม้ลงมือกันนิดนึง
ถามฉันบ้าง
หาย
ค่ะ
มาก่อนแกจะมา
เฮ้ย
<laughs> อยู่ดี
<laughs>
คุณหมอคะแล้วงี้สาเหตุของฝ้ากับกระคะ
ค่ะ
เออ
โอ้คือยังไงอยากทราบค่ะ
นะคะ สาเหตุของฝ้าอากาศเนี่ยมีได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยพันธุกรรม
หมายถึงมีตั้งแต่เกิดนี้เหรอคะ
นะคะ พันธุกรรมนี่คือหมายว่า
จากแม่จากพ่ออืม
จากอย่างบางคนเนี่ยเอาเป็นกระก่อนก็ได้บางคนเนี่ยเป็นพวกลูกครึ่งอย่างเงี้ยฝรั่งเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครึ่งผีครึ่งคนเป็นมะกะ
เป็น
บางคนดีใจอะคุณหมอมีกระเป็นแบบลูกครึ่ง
กระ มีกระฝรั่งอย่างเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมฝรั่งอ่ะ
หรอเออบางคนชอบเนาะ
เออบางคนชอบอืม
ใช่ไหมนะคะเรื่องของพันธุกรรมได้นะคะพวกนี้เป็นความผิดปกติเม็ดสีนะ
ค่ะ
อืม
ทำงานผิดปกติมากขึ้นนะคะเขาก็เลยโผล่มาเป็นลักษณะสีที่เข้มขึ้นมาเนี่ยก็มีตัวกระตุ้นต่างๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะพันธุกรรมก็แล้วนะคะเรื่องของแสงแดด
อืม
อืม
แสงแดดนี่ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้สีทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ
อื ม
ฮอร์โมน
อืม
นะคะฮอร์โมนเนี่ยก็ทำให้เกิดการเกิดฝ้า
อืม
มากได้มากขึ้นนะคะเครื่องสำอาง
ค่ะ โอ้
โอ
หรือ
โหอันนี้
้
ยาบางตัว
ตัวดีเลย
นะคะพวกนี้เนี่ยทำให้การเกิดฝ้าเนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้น
เออ
อืม
นะคะ
อืมไม่เกี่ยวกับอายุถูกไหมคะคุณหมอคืออายุแบบ
อืม
หมายความว่าเด็กๆก็สามารถเป็นฝ้าหรือเป็นกระได้เหมือนกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้จะมีเลนส์อายุที่ 30 ปีขึ้นไปจะเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างในพวกในวัยเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเริ่มจากกระก่อน
อ
นะคะเป็นกืระเป็นอะไรที่ความผิดปกติของเม็ดสีที่อยู่ชั้นบนๆของ
ม
ค่ะ
ผิวหนังอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็เพิ่งจะมีความผิดปกติที่มากขึ้นเนี่ยพออายุเริ่มมากขึ้นส่วนใหญ่เจอในวัย
ค่ะ
30 ปีขึ้นไป
เราพูดอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอเราพูดว่าคนที่เป็นกระสมมุตินะเด็กๆวัยรุ่นเป็นกระอนาคตอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเป็นฝ้าสูงกว่าคนปกติที่ไม่ได้เป็นกระคือมันมีนัยยะสำคัญต่อกันไหมคะฝ้ากับกระ
อืม อืม อ๋อ
ก็อาจจะเกิดจากการไลฟ์สไตล์ของเขาเช่น
ค่ะ
อืม
น้องคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่กับแสงอยู่กับความร้อน
อืม
เยอะๆนะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำให้การเกิดพวกเนี้ยเกิดฝ้าเกิดกระเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าประกอบกับเขา
เกิดได้เออ
มีประวัติในคนในบ้าน
ค่ะ
คุณป้าคุณแม่
ค่ะ
คุณทั้งหลายพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยนะคะเป็นฝ้าด้วยเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ้าได้ง่าย
อืม ค่ะ
ขึ้นมาอีกนะคะ
อืม
คุณหมอคะแล้วงี้การใช้ชีวิตของเรานี่เกี่ยวไหมคะสมมติถ้าเราแบบดูแลผิวน้อยไม่ค่อยบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อืม
ถ้าเราดูแลตัวเองน้อยนะคะการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของเม็ดสีเนี่ยมันก็ยังมีการควบคุมด้วยระบบภายในของร่างกายเรานี่แหละนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองน้อยๆไม่ค่อยได้อะไรมากมายเนี่ยการควบคุมเม็ดสีเนี่ยมันก็จะทำให้ควบคุมได้ไม่ดีพอ มันก็จะโผล่มา
อืม
ตรงจุดนี้ ดำขึ้นมาเป็นกระขึ้นมาอะไรขึ้นมาได้อีก
อืม อื
อืม
นะคะนะ
มค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างนี้สมมติถ้าเด็กๆเรายังไม่เป็น
อือฮึ
สมมติถ้าเราอายุเพิ่มมากขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างเจ้าฝ้าเนี่ยมันจะแบบมีโอกาสเป็นมากไหมคะสมมติถ้าเราอายุเยอะ
มันก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในคนที่อายุเริ่มเยอะขึ้น
อืมแต่ไม่ใช่ว่าคนอายุเยอะทุกคนจะเป็น
ในตัวฝ้า ใช่ถูก
อืม
มันแล้วแต่บางคน
ต้อง
อืม
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าคนที่อายุเยอะมีโอกาสเป็นมากกว่าคนอายุน้อย
ก็เพราะว่าอุบัติการเกิดในอายุที่เยอะขึ้น
เยอะมาก
อืม
มากว่าใช่ นะคะ
ฝ้ากับกระเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยมันมีเลเวลความรุนแรงไหมคะคุณหมอเช่นแบบเป็นแค่นี้ทำใจเหอะไม่ต้องรักษาหรือว่าเฮ้ยเป็นขนาดนี้แล้วยังไม่รักษาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม เออ ไปเหอะอืม
คือจริงๆเนี่ยพวกนี้เป็นเรื่องของความสวยงาม
อ๋อ
นะคะขึ้น
อืม
ค่ะ
อยู่กับความพอใจของ
ของบุคคลนั้นๆ
เจ้าตัวฝ้ากระของคนนั้นนะคะบางคนเนี่ย
อืม
มีกระอยู่3เม็ด
อืม
ไม่ได้แล้วต้องเอาออก
อยากตาย
ทนไม่ได้สมัยนี้ยิ่งหน้าตานี่ทนไม่ได้ไงคุณหมอ
นะหรือบางคนเนี่ยมีกระมีฝ้าเป็นปื้ดเลยยังไม่รักษาหรอกก็โอเคนี่อะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะนะคะขึ้นเพราะพวกนี้เป็นเรื่องของความสวยงามความ concern แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะคะก็ถามว่าการรักษาเนี่ยอย่างกระเนี่ยก็จะรักษาได้ง่ายกว่า
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าของเขาจะเป็นการความผิดปกติของเม็ดสีที่อยู่ชั้นบนของผิวหนังเพราะ
บนบนอืม
อืม
ฉะนั้นก็จะรักษาได้ง่ายกว่านะคะเอาออกไปด้วยเลเซอร์หรือการจี้ด้วยกรดเนี่ยนี่ก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการกลับมาเป็นอีก
อืม
ค่ะ
นะคะในขณะที่ฝ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อ
อืม
นะคะ
ืม
ฝ้าเนี่ย ในประเทศไทยเราอะนะคะจะส่วนใหญ่เราก็จะมีอยู่3แบบ แบบแรกก็เป็นแบบตื้นก่อน
อืม
นะคะฝ้าตื้นฝ้าลึกแล้วก็ฝ้าผสมนะคะในคนไทยเราเนี่ย
ยังจะต่าง เริ่มงงแล้วคุณหมอต่างกันยังไงอะไรเงี้ย
คือฝ้าตื้นฝ้าลึกเข้าใจผสมทำไม
ในคน เพราะว่าก็คือทั้งลึกทั้งตื้นผสมกัน
<laughs>
ก็คือคนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝ้าผสมนี่แหละ
อืม อยู่บนหน้าเรา อ
อ้าวเหรอคะ
นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ืม
ถ้าจะให้ดีถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีฝ้าเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
หมอว่ารักษาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะได้ผลกว่า
คุณหมอคะพอฟังอย่างนี้ปุ๊บหมายความว่า แรกเริ่มเนี่ยมันไม่รู้เข้าใจถูกไหมนะเช่นฝ้าตอนแรกอาจจะเป็นฝ้าตื้นก่อนพอทิ้งไว้
อืม
อัปเกรดเป็นฝ้าลึกหรือเปล่าหรือว่า
อ๋อ
ก็
ถ้าเกิดมาสกุลลุนชาติเป็นลึกก็คือลึกเลย
เป็นอย่างนั้นเลย
ฝ้าเนี่ยจะเป็นความผิดปกติของเม็ดสีนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดชั้นบนๆ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันมีการทำงานของเม็ดสีเมลานินเนี่ยในชั้นผิวชั้นล่างเนี่ย
ค่ะ
ที่ผิดปกติไปด้วย
อืม
นะคะบางทีก็เลยเป็นเรื่องของฝ้าลึกไป
อืม อ๋อคือไม่ได้อัปเกรดมัน
อืม
ค่ะ
เป็นอยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเห็นแบบไหนแล้วสาเหตุ ของการเกิดฝ้านั้นเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะคะบางทีเนี่ยการเกิดการใช้เครื่องสำอางแล้วไปโดนกับแสงโดนกับอะไร
อืม
อืม
แล้วกระตุ้นให้เกิดฝ้าเนี่ยถ้าเรารีบรักษาตั้งแต่แรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหาย
ค่ะ
อ
นะคะนะก็เป็นขึ้นอยู่กับชนิดด้วย
ื ม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ถ้าทิ้งไว้มันขยายไหมคะเช่นสมมติว่ามีกระแค่3จุดไม่เป็นไรทิ้งไว้เป็น10
เมื่อกี้ที่บอกไปว่ากระมันเกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีที่อยู่ชั้น
แม่สีค่ะ
ค่ะ
บนนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว ว่า
อืม
กำหนดตัวกำหนดเช่นพันธุกรรม
ค่ะ
อืม
ของเราเป็นพันธุกรรมที่กระเยอะอย่างเงี้ย
อืม
นะคะก็จำนวนกระก็จะเพิ่มขึ้นได้
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับ ไลฟ์สไตล์เราถ้าเกิดว่า
หลายปัจจัยเนาะ
ถ้าดู
เราไปอยู่ในที่แดดเยอะๆ
ค่ะ
ก็เป็นมีโอกาสเยอะ
นะคะ กระตุ้นให้เกิดกระมากได้หรือ
อืมค่ะ
อืม
บางคน ต้องกินยาคุมไม่ว่าจะด้วยการ
โอ้โห
อืม
ต้องการคุมกำเนิดหรือว่ากินเพื่อรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้การเกิด
ค่ะ
ความผิดปกติของเม็ดสีพวกนี้เนี่ยมากขึ้นได้
อื
อืม
นะคะ
ม แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เนาะ
ใช
ค่ะ
คุณหมออันนี้สงสัยพอพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์
่ใช่
ทำไมสังเกตว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝ้าเป็นกระเยอะกว่าผู้ชายผู้ชายนี่เขาเป็นบ้างไหมคุณหมอ
อืม เพราะว่าก็กลับไปที่ในเรื่องของปัจจัยภายใน
ค่ะ
ค่ะ
ในวันนี้เมื่อกี้หมอพูดถึงอันนึงคือเรื่องของฮอร์โมน
อืม
อืม
นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นตัว ไปยุ่งอยู่กับเม็ดสีเมลานินด้วย
อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอช่วงที่ฮอร์โมนเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ืม
ค่ะ
นะคะสังเกตว่าเคยเห็นมาว่าบางคนเป็นฝ้าตอนตั้งครรภ์
ใช่เต็มเพื่อนเพื่อนหลายคนมากเลย
อ๋อ
ใช่นะคะหรือว่ามาเห็นพวกรอยดำๆรอยอะไรต่างๆเนี่ย
จะชัดขึ้นมาอยู่ดีๆก็ชัดขึ้นมา
ใช่ นะคะเพราะว่าตัวเรื่องของฮอร์โมนของเขานั่นแหละ
ค่ะ
นะคะที่จะทำให้เม็ดสีมันทำงานเยอะขึ้นนะคะมันก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมในผู้หญิงเนี่ยนะคะ
อืม จึงเป็นมากกว่าผู้ชาย
เป็นมากกว่าผู้ชายเพราะในเรื่องของมีตัวปัจจัยในเรื่องของฮอร์โมนด้วย
อืม หรือว่าผู้ชายเขาอาจจะคือผู้หญิงเนี่ยใส่ใจกับใบหน้าไงเวลาเขามาตรวจหรือเวลามา
นะคะ
ค่อนข้างเครียด
ตรวจเจอมันก็เจอผู้หญิงมากกว่ามั้ง <laughs> คือผู้ชายคือมันก็ปล่อยให้ดำทั้งหน้าไง
ไม่เหมือนผู้ชายเขาไม่สนใจเนาะบางทีก็
เออ
อืม
ลุยๆไปเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนไข้เข้ามาค่ะคุณหมอ
อืม
ค่ะ
การรักษาฝ้าหรือกระเนี่ยเมื่อกี้คุณหมอแอบบอกเราบ้างแล้วคือเช่นเลเซอร์ออก
อือฮึ
ค่ะ
ใช้กรดแต้มออกอันนี้คือในกรณีของกระ
อืม
คราวนี้แล้วฝ้าล่ะคะคุณหมอ
เออรักษายัง
อืมนะคะ
ใช้รักษายังไงคะ
ฝ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ การรักษาฝ้าเนี่ยจะมีการรักษาที่กว้างเยอะขึ้น
ค่ะ
นะคะใช้เทคโนโลยีต่างๆมามากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าหลักๆก็คืออยู่ที่ยาทาแล้ว
อ๋อใช้ทา
อืม
ก็ใช้กิน
อ๋อ
อืม
นะคะ
มียากินด้วยค่ะ
ยากิน
มียากินด้วยนะคะแต่การกินยาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้คนนั้นเนี่ย เหมาะสมที่จะกินไหม
ค่ะ
นะคะถ้ามีโรคเรื่อง โรคภาวะโรคประจำตัวอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยหมออาจจะไม่ให้นะคะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากยาทายากินแล้วเนี่ยนะคะเราอาจจะมีเทคโนโลยีอื่น
อืม
เช่นการใช้เลเซอร์
อืม อ๋อ
มาช่วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะแบบไหน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นผลว่าอืม
เร็ว แบบไหนเร็วกว่ากันคะกินทาเลเซอร์
สองอันแรกนี้ต้องใช้อยู่ละ
ต้องทำอยู่แล้ว
อ๋
ใช่นะคะแต่
อืม
อ
ว่าตัวเลเซอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ ไม่ได้หมายความว่าคนไข้ทุกคนเนี่ย ต้องทำ
อืม
นะคะบางคนทำแล้วอาจจะมีดำ
อ้าวเหรอ
ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกเคสนิดนึงแล้วก็ คุยกับเขาให้ดีนิดนึงว่า
ค่ะ
การใช้เลเซอร์ที่เหมาะสมกับฝ้าการใช้พลังงานที่เหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็จะทำให้หลีกเลี่ยงภาวะที่ทำแล้วดำได้
ค่ะ
อ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ืม
คุณหมอคะแล้วสมมติถ้ารักษาไปแล้วหายไปแล้วมีโอกาสกลับมาเป็นได้ไหมโรคฝ้า
กลับมา
เป็นได้เป็นได้
กับกระอะค่ะ
จริงเห
ฝ้าเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
รอ
ฝ้าเนี่ย <laughs> ฝ้าเนี่ยรักษาแล้วบางทีเนี่ยรักษาทำให้เขาต้องใช้คำว่าทำให้เขาจางจางจนแทบจะไม่เห็น
ท้ออะ อืม
นะคะ
แต่จริงๆแล้วรากมันยังอยู่ใช่ไหม
โห
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยตัวกระตุ้นเนี่ยที่หมอพูดไปทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เรือนแดดเดิดอะไรอย่างนี้เออ
ไปกระตุ้นเขาเนี่ย เขาก็โผล่ขึ้นมาให้เรา กังวลได้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเป็นฝ้าแล้วเนี่ยอย่างกระเนี่ยบางทีทำไปละหายไปก็คือหายไปแต่ฝ้านี่ไม่เหมือนกัน
ฉันไม่อยากจะเป็นลม อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็การรักษาฝ้าเนี่ยนอกจากเอายาไปแล้วเนี่ยการ protect เนี่ยสำคัญพอๆกัน
ทำอย่างไรคุณหมอรีบบอกป้องกัน
โอ้โห เออใช่ใช่อยากรู้แล้ว
คือตอนนี้ยังไม่มี
พี่หมอ เออ
ใช่ไหม
ทำยังไง
เอาแน่นอนแน่นอนการเกิดฝ้าเนี่ยเรายังนี่ก็บอกไปแล้วเรื่องของแดด
ถึงจะไม่มี กันแดด
ค่ะ
กางร่ม
กันแดดนะคะ
ครีมกันแดดอืม
ใช่นะคะหลีกเลี่ยงความร้อนบางทีกันอยู่หน้าความร้อนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะนะแต่บางทีก็เลี่ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้เจอให้น้อยที่สุดนะคะ
ทำกับข้าวพวกนี้นะเป็นเยอะนะ ค่ะ
การกินยาคุมหมอเชื่อว่าหลายๆคนเขากินยาคุมแต่นี้อาจจะต้องเลือกตัวนิดนึงนะคะอาจจะปรึกษาเภสัชกรหรือว่าปรึกษาแพทย์นะ
อืม อืม
อืมว่าไหนอืม
คะว่า ตัวไหน ยี่ห้อไหนที่กินแล้วเนี่ยการเกิดฝ้าเนี่ยเกิดได้น้อยที่สุด
อืม ค่ะ
อ
นะคะเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ืม
บริษัทที่ผลิตยาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำให้ ตัวยาคุมเนี่ยมีประสิทธิภาพในการคุมได้ด้วยคุมกำเนิดได้ด้วย
แล้วผลข้างเคียง
อืม
ในขณะที่มีตัวไป
น้อย
รักษา
กระตุ้นการเกิดฝ้าเนี่ยให้น้อยลงด้วย
ค่ะ
อ
นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเรายังไม่เป็นแต่เรายังกินยาคุมอยู่หรืออะไรอยู่เนี่ยปรึกษาเภสัชกรหรือว่าปรึกษาแพทย์นิดนึงละกัน
ืม อืม ค่ะก็เรียกว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นง่ายๆคือแดดเนี่ยสำคัญที่สุด
นะคะ อืม
เบื้องต้นต้องทากันแดดนะคะดูแลตัวเองตามเขาเรียกว่าตามพื้นฐานที่ควรจะทำ
ค่ะ จริงๆ
ง่ายที่สุดง่ายที่สุดละ
นะคะ ง่ายที่สุดนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอติ๊กค่ะแพทย์หญิงปิยมาศ กาญจนหัตถกิจค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัส
ะ
หมอ
ดีค่ะ
ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับตัวช่วยที่ช่วยดูแลปัญหาฝ้ากระให้คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ